กับเรื่องของรถมอเตอร์ไซค์กันหน่อย
อืม
เชื่อว่าหลายคนเนี่ยชื่นชอบในการที่จะใช้พี่วินกัน เพราะว่ามันสะดวกนะฮะเร็วด้วยในภาวะที่รถติดๆแบบนี้ช่วงเช้าใครนั่งกันหรือเปล่า
ค่ะ
แต่ถ้าใครนั่งพี่วินนะฮะเช็คกันดีๆว่าพี่วินเนี่ยพร้อมในการขี่ไหม พร้อมในการขับหรือเปล่า
อา
เพราะอย่างชายคนนี้คุณผู้ชมครับ
ค่ะ
มีการไปใช้บริการพี่วินรายหนึ่งแต่ลองสังเกตแล้วพฤติกรรมดูแปลกๆขี่ไปขี่มาหวิดเกือบโดนรถเมล์ชนด้วยครับ
เมาปะเนี่ยพี่ อ๋อกำลังมึน พี่เมาปะเนี่ย เฮ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้โห เมาแล้วมาขับรถได้ไงเนี่ยพี่
เอามาครับ
พี่กลับเลยนะ
ครับผม
กลับเลยพี่ไม่ต้องส่งใครแล้วเนี่ย อันตรายมากเลยเนี่ย
เออเนี่ยสุดท้ายคือพี่เขาเมานะฮะ
อืมค่ะเป๋เลย
เมาเลยตอนแรก <laughs> พยายามจะถามแล้วพี่เมาไหมเนี่ยเมาไหมเนี่ยเขาบอกมึนๆเออกำลังกึ่มๆมึนๆเลยแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไปล้มอยู่ตรงนี้เลยครับที่ริมฟุตบาทและจุดที่ล้มเนี่ยคุณผู้ชมครับตรงหน้ากรมการขนส่งทางบกพอดีเลยนะฮะ
อา กำลังมึนเลย อืม ค่ะ
อยู่ตรงจตุจักรพอดีเป๊ะๆเลยอะแต่ว่ามันกลางคืนแล้วสำนักงานเองเขาก็ปิดอยู่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรื่องนี้หลังจากนี้ต้องมีการไปตรวจสอบเพิ่มเติมและโดยจุดนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับคือพี่คนนี้พี่วินเนี่ยแหละเขาเมาอย่างชัดเจนเลยมีการขี่ไปเซไปเซมาเหมือนจะล้มตั้งแต่แรกแล้วหวิดเกือบโดนรถเมล์ชนด้วยเจ้าของคลิปเองก็พยายามจะถามนะว่าเมาหรือเปล่าเมาใช่ไหมเนี่ยพี่วินตอนแรกปฏิเสธบอกแค่มึนๆเฉยๆแต่สุดท้ายยอมรับว่าเมาหลังจากที่เซล้มไปนอนกับพื้นแล้วและพอลุกขึ้นมานั่งได้เนี่ยยกมือไหว้ขอโทษเลยบอกผมเมายอมรับว่าผมเมาจริงๆ
เออ อืม ค่ะ
หลายคนเห็นคลิปนี้ครับก็วิพากษ์วิจารณ์กันนะเพราะว่าคือต้องห่วงเรื่องของความปลอดภัยของผู้โดยสารเพราะว่าพี่วินเนี่ยเป็นขนส่งสาธารณะนะฮะ
ใช
การที่คุณจะเมาเนี่ยลำพังขี่เนี่ยมันก็ไม่ดีอยู่แล้วไปรับผู้โดยสารอีกมันก็ต้องคอยดูแลชีวิตความปลอดภัยของผู้โดยสารทุกคนด้วยเหมือนกันนะฮะในขณะที่บางคนก็เรียกร้องครับบอกว่าให้กรมการขนส่งทางบกเนี่ยตรวจสอบพี่วินรายนี้ทีทีนี้ทีมข่าวครับมีโอกาสไปพูดคุยกับคุณต้นนะฮะซึ่งเป็นคนที่โพสต์คลิปนี้นี่แหละบอกว่าเหตุการณ์วันนั้นคือสองมิถุนายนตอนเขาตอนที่ตัวเขาเองเนี่ยลงมาจาก
่ อืม
บี ที เอส ก็เลยเรียกวินมอเตอร์ไซค์รายนี้ซึ่งตอนที่ไปเนี่ยเหลือพี่วินคนนี้เพียงแค่คนเดียว
ค่ะ
หมายเลขแปดนะฮะเซอร์วินหมายเลขแปดซึ่งตอนที่เขาซ้อนท้ายไปเนี่ยเขาบอกว่าโหตอนแรกเริ่มได้กลิ่นก่อนแล้วกลิ่นแอลกอฮอล์มันฟุ้งมาเลยไม่ใช่แอลกอฮอล์ล้างมือนะฮะ
อืม เออ
แต่ว่ากลิ่นแอลกอฮอล์ที่เขากินเข้าไปเนี่ยมันโชยออกมาชัดเจนเลย
เหล้านี่แหละ ค่ะ
ขี่ไปสักพักหนึ่งเริ่มเซไปเซมาซ้ายขวาเกือบโดนรถเมล์ชนเนี่ยจนสุดท้ายรถก็ไปชนกับขอบทางแล้วก็ล้มลงไปอย่างที่คุณผู้ชมเห็นคลิปไปนะฮะ ส่วนตัวเขาเองเนี่ยเอาเรื่องนี้ครับไปโพสต์ทางเพจดังเพราะว่าอยากจะออกมาเตือนให้กับผู้โดยสารคนอื่นๆเนี่ยรวมไปถึงอยากให้พี่ที่ขับวินมอเตอร์ไซค์หรือคนขับรถโดยสารสาธารณะทุกคนนะฮะห่วงเรื่องของความปลอดภัยกันหน่อยโดยเฉพาะความปลอดภัยของผู้โดยสารทุกคนไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกครับ
อย่าเลยพี่อย่ามาขับเลยครับมันมันคนมันไม่คุ้มครับพี่บางทีถ้าเป็นผมยังคล่องตัวยังกระโดดหนีได้เงี้ยแต่ถ้าเป็นคนที่เขาไม่คล่องตัวเป็นคนแก่เป็นคนอะไรเงี้ยครับเขาก็จะเจ็บแบบว่าไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยก็อยากฝากให้ ในการขับรถก็ไม่อยากให้ประมาทครับแล้วก็ ขับรถตามกฎจราจรหน่อยครับแล้วก็ยิ่งเมาอะไรเงี้ยครับก็ไม่อยากให้มาทำงานอะไรแบบนี้ครับอันตรายกับคนอื่นด้วยเงี้ยครับพี่
อย่างที่คุณต้นบอกเลยนะว่าถ้าเป็นคนที่กระจับเฉงหน่อยยังกระโดดออกมาทันลองคิดดูดิถ้าเป็นเด็กล่ะถ้าเป็นผู้หญิงล่ะหรือว่าเป็นคนที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้คล่องตัวเนี่ยอะไรมันจะเกิดขึ้น
ค่ะ อืม ใช่ อืม
ก็คงบาดเจ็บไปมากกว่านี้ทีนี้ทีมข่าวก็เลยเดินทางไปที่วินมอเตอร์ไซค์ดังกล่าวด้วยนะฮะไปพูดคุยกับเพื่อนร่วมวินซึ่งทราบว่าวันที่ไปเนี่ยคือคนขับคนดังกล่าวไม่ได้มาในวันนั้นนะฮะแต่พอทราบข่าวเพื่อนๆบอกว่าอยากจะฝากขอโทษไปยังผู้เสียหายด้วยรวมไปถึงผู้ใช้รถใช้ถนนทุกคนด้วยนะฮะและอยากจะบอกว่าไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกเดี๋ยวจะไปบอกเพื่อนด้วยนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ เออช่วยกันดูแลนะคะ
อืม
คือจิตสำนึกเนี่ยสำคัญมาก
ใช่ครับ
ถ้าคุณเป็นคนที่ขับรถสาธารณะนะ
อืม